ไปไปมาไปไป
มันดูดเสียงไหม
ฮะ
มันดูดเสียงไหม
เสียงมัน คือมันมีเสียงแทรกแหละมาเวลากดมันมีเสียงรบกวนอ่ะเอ้ยเกม
อ๋อ
โอ้ยวอลทหาร
แปะ มาอีกครั้งกูจะสุ่ม
ต่อ
ชาติไหน
คือเราไม่รู้อ่ะคือแต่อยากได้เปิดแต่ เปิดได้ทุกตัว คืออยากเปิดได้ทุกตัวเออ เอาไหม
มาให้ตัวถือดีกว่า
เออ
ต้องเป่าเพิ่มโชคหน่อย
เปล่าดีกว่าแล้วเพิ่มเกลือไหมอ่ะ
เพิ่มโชคกูใช้มาหลายเกมแล้ว
เพิ่มเกลือ ใช่เหรอวะ
มีแต่โชคแต่ไม่รู้เกมนี้จะเกลือไหมเพราะแม่งเกลือโคตรๆเลย
แต่เกลือไหมอ่ะ เออวันนั้นเปิดสองเมื่อวานเปิดไอดีแม่ไอดีสามแล้วอ่ะ ก็ตรงนี้ได้เปิด
แปะไอ้เหี้ยมูล
ไปได้อาควากับ ไอมิกุนไอเมกุมิน
โอ้ยเหี้ยเกือบเปิด
สองรอบติดเลยแม่งสองรอบติดเลย
ต้องสุ่ม
อะไร
อันนี้ดีกว่าไหม
ไม่มาไม่เก็บเปิดคริสต์มาสมา
จะคิดว่าเหรอ
เออเปิดคริสต์มาสตอนท้ายเดือนจะมา ไอ้ที่
เปิดเลย
ไง
เกลือไหม
เองเพิ่งมาวันนั้น
เกลือไอที่สุ่ม
เอาชี้สุ่มหน่อยชี้สุ่มหน่อยสุ่มหน่อย
รอน้องรอน้องเกลือเลย อุ้ยน่าจะเกลืออีกแน่เลยเฮีย
เปิดเลย50ตั๋วนะว่า50ตั๋ว
50 เลยเหรอ
อันเออเก็บ ไม่เองเปิดได้20ประมาณ20พอที่เหลือเราเปิดเอง
เดี๋ยวก็กลับแล้วนี่น้องซื้อนะรีบวันนี้ไม่ใช่เลย
อ่า
เป็นปิงปองอยู่
อ๋อเองมาทำไมมาช้าอย่างนั้น
เป็นปิงปองมานะ
อ๋อต่อ
โอ้โห
อีกสักสองรอบไป
6 รอบเลยเหรอ
สองรอบสองรอบบอกสองรอบ
อ๋อสอ ข้ามอยู่มันเกลืออยู่อุ้ย
ไปเปิดมาได้เลยเหรอจี
เฮ้ย อ๋อ
เออเหมือนกันแหละ
สุ่มอะไรนี่
สวยงามตัวนี้
ไม่สุ่มอะไรตัวอะไร
ตัวนี้นี่
ตู้อะไร
คอลโบมานี่ไออคอกับไอกูมินมา แล้วก็นี่แหละ
ล่าสุดเหรอ
เออใช่มึงมานี่มึงมา
อ๋อ
เปิดเองต่อดีกว่าแม่งกลัวไม่รู้ได้เปล่า แต่อยากเปิดได้นี่
ตกลงโคลาโบKONOSUBA
เออใช่ ทำไมเองดูแล้ว
ก็เคยดูอยู่
แล้วเคยดูเมื่อก่อนนะเคยดูอยู่ตอนนั้นเป็นโควิด ตอนม.1อ่ะอุ้ยคอ
เฮ้ย
โอ้ว่า โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งเราเปิดได้เฉยเลยเหี้ย
มา เยี่ยม เก้าดาวเลย
แกคุยไปเปิดไฟ
เก้าดาวเลย
ก็ด่าเลยว่าแม่ง
ไปรอน้อง
อ่าประมาณนั้นเคยเป็นโควิดตอนนั้นตอนม.1มาไอ้ตอนก่อนขึ้นม.1อ่ะ
อ๋อ
ตอนไหนวะประมาณพฤษภา
อืม
ประมาณพฤษภาก่อนเปิดเทอม
ไปติดอยู่นิดหน่อย
นั่นน่ะ เราเป็นนั้นหนึ่งเดือนน่ะอยู่แต่โรงพยาบาลอ่ะไม่ได้ไปไหนเลย
อยู่บ้านนะให้กลับไปอยู่บ้านสัปดาห์หนึ่ง
อ่า
มันไม่ได้ของตูมันไม่ได้แรงไง เป็นไข้นิดหน่อย
เราเป็นค่อนข้างแรงไง เราคือแบบเมื่อก่อนแบบตอนนั้นเขายังไงคือแบบเขาแบบค่อนข้างกลัวเลยแบบเราแบบอยู่หนึ่งเดือนไปเลย
อ๋อ
ประยุทธ์โอ้ไอตู่ ตอนนี้เหลือแค่เมกุมินละเมกุมิน เขาเปิดได้เว้ยเมกุมิน เอาไหม โอ้ไซมอน ออกมาว่าแล้วกลัวเกลือมาเพราะ กลัวไม่เปิดแล้วเกลือมา โอ้ฮันนี่ออกมาโนโคตรกระโปงออกมา เอาไหม โอ้นักมายากล ตัวสุดท้ายละ มาแล้วมาทันแล้วไปกันเลยมากันเลยโอ้เอาตะคืนออกมาเกลือโอ้โหมา เราไม่ค่อยดีเลย
เฮ้ยสุ่ม10 ครั้งเลยอาจจะได้มา2 ตัวก็ได้
โอ้ไม่ได้โอ้มาเกลือมากอะเห็นนี้ได้เอาโคมาแค่ตัวเดียวเองก็ถือว่าดีกว่าไม่ได้เลยเนาะมาเนาะ เราคิดได้ไงดีคิดได้ไงดี แม่งเลยกินนี่แม่งมีไว้แม่งได้เปิดดีไม่ได้ใช้งานไม่มีเกียร์พอ นี่มานี่แอคนี่มานี่เห็นแอคไว้นี่เป็นไงเอาคอมานะไอ้นี่นั่นไอ้นี่แม่ได้เปิดด้วยนี่ไอ้นี่แม่ได้เปิดได้ด้วย
เปิดได้เลย
ไม่ใช่นี่ไอ้นี่แม่แล้ว เปิดได้นี่แหละตัวใหม่อยู่ไหนวะเอามาไหนวะ
ตัวอะไร เมกุมินควา
เออแหละ สองตัวนี้ นี่ดูเลยหลักฐานหลักฐาน เห็นกากอ่ะนี่ เปิดสองตัวเลยมา
โอ้
เป็นไง
ว้าว มันเก้าดาวทุกตัวเลยได้ไหม
ไม่รู้ว่าแต่ว่าคือไม่ค่อยอยากปั้นเก้าดาวอะไร เขามาเป็นร่างเมกุมินธรรมดา จะเปิดได้ไหมนี่ เข้ามาแล้ว เก้าอี้มาเก้าอี้ ต่อ10ตัวได้ไหม นี่อยู่หน้าอะไรครับหน้าโรงเรียน มาบอกโรงเรียนไหนผมรู้แล้วแหละ ไม่มา อ๋อ มาต่อมาต่อมา แล้วเองเปิดต่อ
แปะ โอ้
เดี๋ยวก็มีตั๋วอีกตั๋วอีกเยอะแยะเลยตั๋ว
แปะ อาชูอาชีอาชูอาชี
เกมแจกงี้รอบนี้เกมแจกงี้ตั๋ว
ใช้เยอะมากเลยเหรอ
ไม่ใช่ นั่นหนึ่งหลายตั๋วอยู่มั้งมัน50ตั๋วกว่าไม่ก็ไม่90ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจ มาไหมโอ้แล้วแอปเปิลหนูมา แล้วก็มีไอ้หนึ่งไอ้ที่สองไอ้ที่สามแม่งตั๋วนิดเดียวเอง 1 2 3นี่ตั๋วนี้โคตรนิดเดียวอะตั๋วมี15ใบอะโคตรน้อยแล้วเปิดได้เปล่านะ
แปะ สองตัว ไม่ใช่สองตัวดิสองรอบสุดท้าย ปู้
ออกมาแล้วเกิดแล้วเกิดตื่นมาให้แล้วกดเถอะ
ไม่ใช่
ดวงมาแบบอะไรก็ไม่รู้วันนี้อะไรเนี่ยมาดวงไม่ดีเลย
นี่โดนแย่
แล้วเปิดได้คนเปิดได้แค่เอาคอนี่
วันจันทร์มาไหม
เองมาไหมอ่ะ
มา
เอามาแล้วก็มา เอาปกติอะ
อังคาร
ปกติ ไม่ได้เลยมาโอ้โหมาดูดิตั้งแต่ตัวอะไรมาก็ไม่รู้โอ้โห ได้ขยะ เรามาต่อไอ้นี่ไหนวะไอดี3ดีกว่า ไม่เข้ามาแล้วมันกูมีตั้งธรรมดาละ มันเปิดได้ปะ แม่งรอบมันแล้วแต่ว่ารอบมหาศึกคนเทพนี่แม่งเปิดได้ ชากากับ ไอ้มันชื่ออะไรวะ ไอ้ตัวนั้นไอ้แจ็คกับแรปเปอร์นะ ไอ้สองตัวนึงมาซื้อตัวก่อน
ไม่ใช่แจ็คเดอะริปเปอร์
แจ็คกับแรปเปอร์ ซื้อตัวกระชากก่อน2ใบ เอามา เปิดหมดเลย15 ตัว3ครั้งไปเลยมา
ตัว แปะ คำเลย
โคนามินูน อีก2รอบจะมาไหม
ปะ อู้แปะ
ไหนนะมา
คำสี่
โอ้นึกว่าครั้งเราจะมาเมื่อกี้เห็นค้างอยู่เมื่อกี้นี้ด้วยเห็นค้างเราจะมา
เอามาครับ รอบนี้ปล่อย เราไม่ต้องดูตัดไว้ก่อน
ไม่มาไม่เหรอมา ไม่เมาเกลือโอ้มาเกลือโดนแบบ
โอเกีย แคบบี้ดวงเยอะกว่า
มือลักกี้อ่ะ
เกียร์มาวันไหน
มือลักกี้ เกียร์คิดมาดอ
อืม
มาตอนมา21 21 22ประมาณนี้ เข้ามาเป็นไอ้นางเน็ต
โอ้ 37 อะ
ร่างเก้าดาว จะเปิดได้ไหมนี่ เฮียแม่งเปิดได้แค่ไอดีเดียวไอเดียวเองไอดีเดียว ไม่ค่อยรู้เรื่องในเวลาพูดเนี่ย ลำบากใจจริงนี่กับตัวเอง เปิดนี่ก่อนดีกว่าอะไรนี่ อุ้ยต้อง3ใบเนี่ย ว้าว รู้สึกแปลกๆก็รู้เลยอัดคลิปแบบกับเพื่อนนี่ ไอ้เหี้ย จะมีไหมอ่ะ อ๋อ ไม่มี ใจเหี้ยอะไร
นั่นแล้วคันไม่เห็นน้องฉีดหรอก ใช่ทำไมแค่ที่ โอ้ ต้องเผื่อไม่รับไหน
มาเถอะ
มาให้มา
4 ครั้ง
บ๊ายบาย ไม่เคยได้ที่เราเพิ่งมาถึง มาถึงเสร็จมาก่อนนะคุยกับพี่มิโอก่อน
วันนี้หมาลูกแล้วมา ได้อีกแล้วตัวนี้นี่ได้อีกแล้ว
มารู้
มาอย่างบ่อยเลย เนี่ยมานี่
ไปแล้วเดี๋ยวซื้อได้กินดีกว่า
อ้าว ธรรมดา3ตัว ไอ้แม่มันเล่นเต๋อไอ้เชี่ยแม่งแบ่งไอ้หลักมั่งเต๋อไอ้รองก็มีไอ้สัตว์ไม่แบ่ง ตั้งแต่ไอ้นี่รองโอ้โหแต่ไอ้นี่สองมันเหี้ยอะไรกับมึงมั่งนี่ หมาลูกเนี่ยไอ้เหี้ย10ตัวไป เขาเปิดได้เว้ย เปิดไม่ได้ร้อง เล่นน้ำเล่นกับแม่มึงอะ ยังด่าเฉยเลยเหี้ยแม่ง ปากแม่งเหมือนเดิมตลอด โอ้เสียงแทรกเปล่านะมันไม่มีหลับไม่มีแม่เลยไม่มีเหี้ยเลยนั่นแหละ ไอ้มดน้อยโอ้ ไม่มาแหละตรงนี้ เมื่อกี้เคยได้ออกอาคออ่ะโอ้อยากได้มั่งไอ้อื่นอ่ะ3ไอ้นี่เปิดไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ไม่มาเลยมา
เดือนนี้เรามีวันหยุดต้อง3 วันเนี่ย
ฮะ
เดือนนี้เรามีวันหยุดต้อง3 วัน
ตั้ง3วันเลยเหรอแค่3วันเองนะเว้ย
ใช่ มีอังคารหน้า
3 วันรวดเหรอ
วันที่5วันที่
ก็เป็นตัวชื่ออะไรนี่พระเอกอ่ะมันชื่ออะไรวะ
คาติมะ
อาซึมะอ๋ออาซึมะร่างไฮเปอร์ เมื่อกี้เข้ามาเป็นนักเล่นร่างเก้าดาวแล้วก็เมกุมิร่างธรรมดาไม่ได้ตัวอะไรเลย
skill เป็นไงบ้าง
ก็เก่งอ่ะ แล้วตรงนี้เปิดแล้วแม่งต้องกลับบ้านละ
คาติมะกูอยากได้แบบดาวินชีอ่ะ
เป็นชื่ออะไร
อยากให้เป็นแบบดาวินชีอ่ะ ไม่ก็แบบขโมย skill คนอื่นได้
แล้วมา หนึ่งมามึงมาแป๊บนึงมา
ใช่ป่ะ
อืม
น้องยังตัวบัฟอยู่ไหมผู
อืม
น้องยังตัวบัฟอยู่ ใน ใน แบบ
อืม
แต่ตอนแรกก็เป็นแบบไซเดอร์ทาวเวอร์ดีเฟนส์นี่
อันนี้เปิดแล้ว โอ้
นั่นไหนล่ะ
แต่
โหไม่มาเลยโอ้ไม่มาเลย
โอ้ไม่มาเลย
ไปละไปละแม่งมาบายบายบายมาบาย มาบายบาย
เจอวันจันทร์
อ่ะ นี่ละพอละ